สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเมนูไก่ต้มน้ำปลากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีดังนี้นะคะ รากผักชี กระเทียม พริกไทย น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น่องไก่ติดสะโพกค่ะ ขั้นตอนแรกนำไก่ใส่ลงไปในกระทะ ตามด้วยรากผักชี กระเทียม พริกไทย ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ และน้ำตาลค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปให้พอท่วมน่องไก่ค่ะ ปิดฝาตั้งไว้รอให้น้ำเดือดค่ะ ตักฟองออกค่ะ ระหว่างรอไก่สุกค่ะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีดังนี้ค่ะ น้ำตาล น้ำปลา มะนาว พริก กระเทียม ขั้นตอนแรกนำพริกกระเทียมลงไปโขลกให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยน้ำตาล น้ำปลาสองช้อน น้ำมะนาวสามช้อนค่ะ เสร็จแล้วตักพักใส่ถ้วยไว้ค่ะ ไก่สุกแล้วตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆและน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ คลิปของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ